นี่คืออุปกรณ์นะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องหยกจะมาแกะสลักนะคะ ก็แกะไปได้เยอะแล้วค่ะ คิดได้อ๋อทำคลิปดีกว่านะคะ ก็แกะไปได้สิบกว่าดอกแล้วค่ะ ไม่สวยมากนะคะ แต่พอจัดหัวจานได้เห็นไหมคะ หยกก็เลยคิดว่าเออทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าเราแกะแบบไหนไม่ไม่ไม่ได้เก่งมากมายอะไรนะคะ ก็ก็ฝึกกับเพื่อนๆแนะนำนะคะ นี่หยกจะมาแนะนำวิธีง่ายๆสไตล์เร็วๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ แกะสลักดอกกุหลาบนะคะ ด้วยหัวสวีทนี่นะคะ ซื้อมาก็ไม่แพงมากค่ะนะคะ เจ้านายซื้อมาฝากแล้วก็ให้แกะจัดหัวจานนะคะ เดี๋ยวก็จะพามาเป็นครึ่งอย่างนี้นะคะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นี่เลยนะคะ โชคดีหน่อยหัวมันไม่แข็งนะคะ ตัวนี้ นี่ผ่าครึ่งตัวนี้ไม่สวยแล้วก็ตัดออกนะคะ สับหัวแบบนี้นะคะ นี่มันจะเป็นเหลี่ยมนี้ แล้วก็ตัดออกไปหน่อยนึง เพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมลูกแม่ นี่หยกก็ทำไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ก็พอเขาเรียกอะไรนะ ได้แต่งหัวจานให้สวยงามขึ้น ให้อาหารน่ารับประทานนะคะ มีดก็คมก็ต้องระวังนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะมาเหลานะคะ เหลาอย่างนี้เลยนะคะ ดูตามหยกเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการพิถีพิถันความสวยงามนะคะ นี่เลย ตอนนี้ก็เวลา แปดเก้าโมงเช้า นอนเร็วตื่นเช้านะคะ นี่ให้เป็นอย่างนี้นะคะ ตัดเพื่อที่จะวางได้นะคะ เสร็จแล้วหยกก็ลอกนะคะ ลอกหัวตรงนี้เลยนะคะ อืม นี่ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าเหลานิดนึงนะคะมาเดี๋ยวก็จะแกะนะคะ นี่ดูก่อนนี่นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ดอก หยกไม่พิถีพิถันให้สวยงามมาก เพราะว่า คือ ต้องการปริมาณนะคะ เพราะว่าที่ร้านขายดีมากนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ตกอยู่เกือบ สามหมื่น ปอนด์นะคะ ช่วงนี้ขายดีนะคะ รัฐบาลก็ปลดล็อกดาวน์เรียบร้อยนะคะ ฉีดยากันก็เกือบทุกคนทั่วประเทศแล้วนะคะ คนละสองเข็ม แล้วก็สามารถเข้ามาทานร้านอาหารได้เป็นปกติ ผับปกติ ช้อปปิ้งปกติโดยไม่ต้องสวมหน้ากาก แต่ก็ยังมีบางคนนะคะ ที่สวมหน้ากากอยู่ ยังหยกก็สวมค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันไว้นะคะเนาะ หยกก็จะแกะง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ ไม่ ไม่พิถีพิถัน เพราะว่าต้องการปริมาณมากๆ ให้ได้สัก สามสิบสี่สิบ ดอกภายในชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ เพื่อต้องการที่จะนี่นะคะ มีดจะไม่ค่อยคมมาก นี่มันสะกิดออกเลยนะคะ แต่ว่าตามนี้แหละนะคะ สไตล์หยกนะคะ แกะดอกไม้นี่ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะละเอียดแล้วก็ทำได้สวยงามมากเลย ส่วนหยกก็เป็นสไตล์ที่ว่าง่ายๆรวดเร็วสะดวกนะคะ อันนี้ก็นั่งแกะอยู่ตรงระเบียงหลังบ้านนะคะ นะคะ แฟลตนะคะ ที่ทำงานแหม ตอนทำนี่ง่ายๆนะ พอเจอกล้องหน่อยมือสั่น <laughs> นะคะ อืม การแกะดอกไม้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นทำให้เรามีสมาธินะคะ แล้วก็จิตใจว่างเปล่า เพราะว่าเราต้องตั้งสติในการแกะ ไม่งั้นก็อาจจะมีเลือดตกยางออกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ใช้ความระมัดระวังแล้วก็พิจารณาญาณด้วยนะคะ ถ้าคนไหนที่เก่งๆ แกะสวยๆ เข้ามาดู ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหยกก็นี่เสร็จแล้วหนึ่งดอกอย่างรวดเร็วนะคะ นี่นะคะ มาดอกต่อไปเลยนะคะ ดอกต่อไปเลย เราก็จะปาดตรงนี้ออกนะคะเหลาออกไปเลยนะคะ เหลาออกไป มันไม่สวยงาม ส่วนมากฝรั่งเขาจะไปต้มนะคะ หรือว่าไปอบนะคะ แทนมันฝรั่งได้นะคะ แต่บางคนเขาก็จะเอา อ่า บ้านเรานะคะ ตำแทนส้มตำได้ด้วยนะคะ หยกมีคลิปด้วย โอ้ย มีคนถามหาคิดถึง นี่ หยกก็เคยทำคลิปตำส้มตำด้วยนะคะเนี่ย ชื่อโอ้ย นี่นะคะอ่ะ ดอกที่สองค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อากาศดีค่ะ ตรงนาเวียงนะคะ ร่มเย็นสบาย อาจจะมีเสียงรถนะคะ เพราะว่า ถนนไม่ไกลจากที่นี่นะคะ เขาก็ไปทำงานกันนะคะ วันนี้วันศุกร์หยดหยกก็หยุดครึ่งวันนะคะ ก็เลย ถือโอกาสเอาดอกไม้มาแกะที่บ้าน นะคะ แล้วก็ วันนี้ไม่ได้ไปทำความสะอาด เพราะว่า holiday ทำความสะอาดหนึ่งอาทิตย์นะคะ อาทิตย์หน้าก็เริ่มทำงานทำความสะอาดก็ เวลาก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหยกตอบ คอมเมนต์ช้าก็ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหยกทำงานร้านอาหารด้วย แล้วก็ทำงานทำความสะอาดด้วยวันหยุดนะคะ พอมาถึงบ้านกลางคืนหกทุ่มครึ่งก็ เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วค่ะ สลบสลายเลยนะคะ แต่พออาทิตย์นี้ก็จะดีหน่อยนะคะ ก็เลย ตื่นเช้าแล้วไม่ได้มีอะไรทำก็เลยเอาดอกไม้มาแกะ ที่ทำงานสองอย่างก็อยากเก็บเงินนะคะ อายุเยอะแล้วอยากเก็บเงินกลับไปอยู่บ้านเรา บ้านก็สร้างเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนก็พี่ๆน้องๆเข้าไปชมคลิปได้นะคะ นี่คือดอกที่สองค่ะเสร็จแล้ว แกะแบบง่ายๆนะคะ ดิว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 อันไหนไม่สวยเราก็ปาดออกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทำง่ายๆค่ะนะคะ อืม เราให้ได้เหลี่ยมนะคะ ที่เราจะทำดอก ทำง่ายๆ ถ้าคนไหนที่ใหม่ๆยังทำไม่เป็นก็คงจะหาเหลี่ยมยังไม่ได้ ตอนหยกทำใหม่ๆหยกก็หาเหลี่ยมไม่ได้เหมือนกันนะคะ พอเราทำนานไปแล้วเราชินค่ะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกิดมาเราไม่ได้เก่งเลย ทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้ ทุกอย่างต้องมีการฝึกฝน ทุกอย่างก็ต้องมีใจรักด้วยนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ นี่มาดอกที่สาม นะคะ นี่นะคะ ดอกที่สาม ทิ่มลงไปเลย ดอกกลีบแรกนะคะ อุ้ย ไม่ค่อยพิถีพิถันนะคะหยก เพราะว่าต้องการความเร็ว แล้วก็ปริมาณจำนวนนะคะ เพื่อจะได้ไปจัดหัวจาน เดี๋ยวคืนนี้หยกก็เอาไปจัดหัวจาน เดี๋ยวถ่ายโชว์เพื่อนๆนะคะ ก็จะมีดอก เอ่อ ที่หยกแกะสลับด้วยแครอทด้วยนะคะ เอามาปักเสริมเพื่อให้มีสีสันสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ นี่คือดอกที่สามค่ะนะคะ เอาแบบสไตล์หยกนี่แหละค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ไม่ขอบ เพราะว่าเราต้องทำมี มีอะไรทำหลายอย่างนะคะ ก็เลยต้องเร่งรีบด้วยนะคะ นี่แหละ งึดหลาย <laughs> นี่นะคะ ดอกที่นะคะ กุหลาบสีสามหัวมานับกันนะคะว่าจะได้กี่ดอก ผลงานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในเวลาชั่วโมงกว่าๆนะคะ นี่หยกจะแกะตามที่เราถนัดกันนะคะ เพื่อนๆคะ มีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ตามสไตล์ของดอกไม้นะคะ เราก็จะเริ่มมาตรงนี้นะคะ เอามือนิ้วโป้งนี่ค่ะดันนะคะ ช่วยดันลงไป ให้ถึงปลายกดนะคะ ห้าจุด เราจะใช้นิ้วโป้งช่วยดันนะคะ เพื่อจะได้ง่ายๆ ไม่เปลืองพลังนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์ของหยกนะคะ เพื่อนๆคะ ตามแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ หยกก็ฝึกตาม YouTube แล้วก็เพื่อนๆสอนมานะคะ เราก็มา adapt เอา นี่นะคะ ถ้ามันจุดเราก็หมุนนะคะ ให้มันหักปั๊บ ดอกจำปีจะเป็นดอกไม้ที่แกะง่ายนะคะ สำหรับร้านที่ยุ่งๆมากๆนะคะ เวลาไม่เยอะมาก เพราะเราต้องผลิตสินค้าขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ทำง่าย ดอกง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำเวลาใช้เวลาไม่มากนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้เป็นร้อยร้อยร้อยดอกนะคะ ถ้าคนทำเก่งนะคะ ก็สวยงามไม่มาก แต่ว่าพอจัดของจานแล้วก็รู้สึกว่าว้าวนะคะ หยกก็ทำงานในร้านอาหารนะคะ ที่เมืองฮาร์ตฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ทำงานที่ร้านโอสยามเป็นเวลามาจะสี่ปีแล้วนะคะ เจ้านายก็ใจดีนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ดีทุกคนนะคะ การทำงานในต่างประเทศต้องมีความอดทนขยันนะคะ และอุปสรรคทุกอย่างเราก็ต้องฝ่าฟันไปนะคะ โชคดีที่ทุกคนมีงานทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงนะคะ วิกฤตของประเทศทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ สู้ๆนะคะ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดี แม้แต่ตัวหยกเองก็นะคะ อุปสรรคก็มากมาย แต่คนเราก็อย่าย่อท้อนะคะ อุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ตั้งสตินิ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยวาง การปล่อยวางเป็นสิ่งที่ดีนะคะ นะคะ ทำให้ไม่ต้องเครียดมากนะคะ นี่เหลาสองสามสี่ห้า ตอนแรกๆที่หยกมาทำงานที่อังกฤษหยกก็จะเป็น เด็กเสิร์ฟหน้าร้านนะคะ เสิร์ฟที่หน้าร้านอยู่ประมาณสิบกว่าปี พออายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ขึ้นเลขสี่ ก็เลยหันเหนะคะ เข้าครัวนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปเสิร์ฟ เราก็ให้รุ่นรุ่นเด็กๆหลานๆวัยรุ่นสวยๆงามๆเขาเสิร์ฟกันนะคะ อายุเยอะเราต้องเข้าครัวอย่างเดียวค่ะ เพื่อหาประสบการณ์นะคะ แล้วก็ ทำในครัวเขาบอกว่าเงินมันดีประมาณนั้น แต่หยกว่าไม่จริงค่ะ ไม่ว่าจะหน้าบ้านหรือในครัวนะคะ ก็ทำงานหนักไม่ต่างกันนะคะ แต่ว่า เหนื่อยคนละแบบนะคะ ความรับผิดชอบก็แตกต่างกัน หน้าบ้านก็ต้องรับผิดชอบแบบละเอียดนะคะ ใส่ใจลูกค้านะคะ ดูแลร้านหน้าร้านให้สวยงาม ส่วนในครัวก็ต้องยิ่งละเอียดมากขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในครัวนะคะ ต้องสะอาด ไหนจะมีด ไหนจะไฟ ไหนจะน้ำมัน ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากนะคะ แล้วก็สินค้าที่ทำออกไปให้ลูกค้าจะสะอาดไหม นะคะ จะสุกไหม นะคะ แล้วการทำงานจะต้องกี่นาทีถึงจะทันกับลูกค้านะคะ ต้องผลิตอะไรบ้างจะมีขายนะคะ ทุกวันเราจะต้องแพลนนะคะ แล้วคิดในการทำงาน เพื่อจะให้มีคุณภาพแล้วก็ให้ลูกค้าประทับใจ นะคะ นะอืม เราให้ครบห้าแล้วเราก็ ดันเข้าไปนะคะ ตามที่เราได้ปาดไว้นะคะ พอดีเป็นช่วงพักเบรกนะคะ หยกก็มีเวลานิดนึงเลยทำดอกไม้เพื่อจัดจานนะคะ นี่ ไหน นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้หยุดแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของโลกนะคะ กลับบ้านเมืองไทยก็ลำบาก เมืองไทยเราก็ นะคะ สู้ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องด้วย เรียบร้อยนะคะ หนึ่งห่อไปแช่ในน้ำนะคะ ยกก็จะแช่น้ำไว้จ้า เพื่อที่จะได้มันสดชื่นนะคะนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ แช่น้ำไว้ มันก็จะได้บางขึ้นมาจักหน่อยนึงนะคะ เวลาบางคนลูกค้าเขาก็จะ อ่า ทานไปด้วยเลยนะคะ ลูกค้าจะเป็นอยากนะคะ ล้างในน้ำหนึ่ง นะคะ เทออกไปก่อน นะคะ โอเค